การปั้นแล้วก็การเล่น Neuvillette สำหรับมือใหม่ ดูไกด์มาหลายๆ อันเนี่ยเขาก็มีแต่ของแรงๆ เก่งๆ กันทั้งนั้นเลย ผมเนี่ยเป็นมือใหม่จะต้องเริ่มยังไงเล่นยังไง สกิลกดยังไงดีนะ ปั้นตัวละครอาวุธ อาร์ติแฟกต์ ล่ะใส่ยังไง ไม่มีสวยๆ เหมือนชาวบ้านเขาซะด้วย จะต้องเริ่มจากอะไร คลิปนี้มาว่าด้วยไกด์สำหรับผู้เล่นมือใหม่กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาว่าด้วยการปั้นตัวละครอย่าง Neuvillette กันครับผม ด้วยความที่ไกด์ของ Neuvillette เนี่ยก็ผมเคยทำมาแล้วหลายไกด์นะครับ ซึ่งไกด์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไกด์สำหรับผู้เล่นที่เป็นระดับท้ายเกม ก็คือเราใส่อาวุธ อาร์ติแฟกต์ อะไรต่างๆเนี่ยตันหมดเลยครับ แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่น Genshin เนาะ แล้วก็เพิ่งได้ Neuvillette มาด้วยนะครับ จะเอา Neuvillette เนี่ยไปเป็นตัวละครแบก ไอ ดี ตั้งแต่ช่วงต้นเกม เราจะต้องเริ่มจากอะไรเล่นยังไง ก่อนอื่นผมขอพูดถึงสารบัญของคลิปนี้นิดนึงครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะมา guideline การเล่นเบื้องต้นให้ทุกคนฟัง จากนั้นก็จะแบ่งผู้เล่นออกมาเป็น สาม ระดับนะครับ ระดับต้นที่ เอ อาร์ อยู่ประมาณ หนึ่งถึงห้าสิบ ระดับกลางนะครับที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า แล้วก็ในช่วงท้ายเกมนะครับผมที่ตัวของ เอ อาร์ ของเราสูงมากๆแล้ว ห้าสิบห้า บวกถึง หกสิบ ครับ ใครเป็นผู้เล่นที่อยู่ในช่วงไหนนะครับผมก็สามารถกรอไปดูในช่วงนั้นได้เลยนะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ ใครที่จะเปิดกาชา Neuvillette แล้วต้องการเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop กันนะครับ ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ ไอ ดี ของเพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอน เติมผ่านเว็บไซต์แบบง่ายๆเลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับสำหรับการเล่นเบื้องต้นของตัวละครอย่าง Neuvillette ครับทำไมตัวละครนี้เก่งกันแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยอะไร มาฟังกันครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครสื่อเวท ห้า ดาวธาตุน้ำนะครับ เป็นตัวละครสายพลังชีวิต คำว่าสายพลังชีวิตเนี่ยก็คือตัวละครที่ยิ่งเลือดเราเยอะ เราก็จะยิ่งตีแรงครับ ตัวละครนี้สามารถทำ damage ธาตุน้ำได้อย่างต่อเนื่องโดยท่าของการชาร์จโจมตีสุดเท่ครับผม เป็นการยิงกระแสน้ำไปด้านหน้าโดยสกิลธาตุของเขาเนี่ยก็จะสามารถเรียกน้ำตกด้านหน้าออกมาครับ พร้อมกับถ้าเกิดถูกศัตรูจะทิ้งหยดน้ำเอาไว้ สาม หยดครับ cooldown สิบสอง วินาที ส่วนสกิล ulti ของเขาเนี่ยก็จะสร้างเสาน้ำอย่างรุนแรงด้านหน้าเหมือนกัน แต่จะทิ้งน้ำไว้ถึง หก หยดด้วยกัน ซึ่งเจ้าหยดน้ำที่ตกตกอยู่ตรงพื้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับสำหรับตัวละคร Neuvillette เพราะเวลาเราจะชาร์จโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ เราจะมีการดูดเจ้าตัวของหยดน้ำพวกนี้ สาม หยด สาม หยดครับดูดมาชาร์จโจมตีไปเรื่อยๆ และเราก็จะดูดน้ำเรียกหยดน้ำวนไปแบบนี้ครับสำหรับตัวละครนี้ ซึ่งหากว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเรียกตัวของหยดน้ำจากแค่สกิลธาตุเท่านั้น ก็จะเรียกได้แค่ สาม หยดชาร์จโจมตีได้แค่เซตเดียวเท่านั้นก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสกิล ulti วนใช้ตลอดเวลาเพื่อนๆก็จะสามารถชาร์จโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับและยังไม่พอครับ อีกหนึ่งข้อที่ต้องพูดถึงก็คือตัวละครนี้เนี่ยเขาจะมีพรสวรรค์ติดตัวอยู่หนึ่งอัน ที่ถ้าเกิดว่าเราทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุน้ำ สาม ปฏิกิริยานะครับผมเราจะได้ damage ที่แรงขึ้นแบบ หนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครนี้ก็จะถูกบังคับไกลๆให้เล่นเครื่องของปฏิกิริยาครับ จากการเล่นเบื้องต้นที่ผมสรุปไปนะครับผมผมอยากจะพูดถึง สาม ประเด็นที่สำคัญของตัวละครนี้ครับ คือตัวละครนี้เนี่ยเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงานถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ บนสกิล ulti ใช้ได้เรื่อยๆ สกิลของเราก็จะออกได้เรื่อยๆ ชาร์จโจมตีได้เรื่อยๆครับ ถัดมาการทำ status เนี่ยตัวละครนี้ก็เป็นสายพลังชีวิตที่สามารถตีติด critical ได้ครับและสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการจัดทีมที่มีตัวละครในทีมที่สามารถทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับธาตุน้ำได้ สาม ปฏิกิริยา หรือก็คือต้องใส่ธาตุที่แตกต่างกันเนี่ยสามธาตุที่ไม่ใช่พี่ Neuvillette เพิ่มขึ้นไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมี Neuvillette ซี หนึ่ง นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ สอง ธาตุเท่านั้นครับ C เนี่ยคือกลุ่มดาวนะครับผม ตอนนี้เราเห็นพี่ Neuvillette สำหรับการเล่นเบื้องต้น แล้วก็สิ่งที่สำคัญ สาม ข้อสำหรับเขาแล้วใช่ไหมครับ เรามาเริ่มกันที่การแนะนำผู้เล่นใหม่ระดับเริ่มต้นครับ ใครเพิ่งเปิดตัวละครได้ Neuvillette มา มาเริ่มปั้นตามนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยช่วงนี้เราเนี่ยจะยังไม่มี อาร์ติแฟกต์ สวยๆนะครับของสวมใส่ของเราเนี่ยก็ยังอัพอะไรไม่ได้เต็มสักอย่างหนึ่งเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปอัพอะไรก่อนใช่ไหมครับ ไกด์นี้แหละผมจะมาแนะนำครับโดย Neuvillette ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเรายังไม่ไปโฟกัสให้ damage ของเขาเนี่ยแรงแบบอลังการมากๆตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราจะเน้นเรื่องของความต่อเนื่องของ damage มากกว่า คือสามารถ spam damage ธาตุน้ำชาร์จโจมตีได้เรื่อยๆครับ การบนสกิลเนี่ยเลยเป็นเรื่องสำคัญครับ โดยลำดับการเล่นหรือว่าการปั้นตัวละคร Neuvillette นะครับผม อันดับที่หนึ่งครับสำหรับผู้เล่นใหม่ให้เริ่มจากการอัพตัวละครให้เลเวลตันตามระดับโลกของเพื่อนๆครับ หัวข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับใครที่สมมุติว่า เอ อาร์ สัก สามสิบห้า เลเวลของตัวละครเนี่ยก็จะต้อง เจ็ดสิบ เอ อาร์ สี่สิบ เลเวลของตัวละคร แปดสิบ เอ อาร์ ห้าสิบ ขึ้นไป เลเวลของตัวละครก็ควรที่จะ เก้าสิบ ได้แล้วนะครับ ปั้นพี่ Neuvillette ตัวเดียวยาวๆไปก่อนได้เลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยค่อยๆปั้นเลเวลตามมา เน้นที่ Neuvillette แบบหนักๆแรงๆไปได้เลยครับผมตัวละครเดียวนะสำหรับผู้เล่นใหม่ ถัดมาครับหัวข้อที่สองที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับก็คืออาวุธของเขานั่นเองครับ โดยอาวุธที่ผมจะแนะนำเนี่ยใครพอที่จะมีกระตุ้งกระตังหน่อยเนี่ยประจำตัวของเขาเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีล่ะใส่อะไรได้บ้างนะครับผม อันแรกที่ผมจะแนะนำคือใครที่เป็นสายที่พอจะเติมได้แล้วเป็นผู้เล่นใหม่ ผมจะเชียร์เสมอว่าให้เติม Battle Pass ในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ เพราะว่าตัวของ Battle Pass เนี่ยเราจะได้ทรัพยากรมาเยอะมากๆครับ เติมแบบอันถูกก็ได้นะ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง นอกจากทรัพยากรในการอัพตัวละครที่เยอะแล้ว เพื่อนๆจะได้ตัวของอาวุธ Battle Pass มาด้วยครับ ซึ่งอาวุธ Battle Pass เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีมากๆสำหรับ Neuvillette ครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ครับผมไม่เติมไม่อะไรเลย เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้การ craft อาวุธอย่าง Prototype Ember ได้นะ ซึ่งอาวุธนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับการบวกค่าพลังชีวิต แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานช่วยด้วยครับ หลังจากที่เราได้อาวุธของเราแล้วนะครับผมก็ให้ทำการอัพเลเวลอาวุธของเราด้วยนะ ถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของการใส่ อาร์ติแฟกต์ นะครับผม ในหัวข้อ อาร์ติแฟกต์ นี้สำหรับผู้เล่นใหม่อย่าเพิ่งไปซีเรียสมากนะครับผม ใส่เท่าที่มีก่อน เพราะตอนนี้ อาร์ติแฟกต์ ของเราอาจจะเป็นสัก สาม ดาว สี่ ดาว โดยการใส่นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกหา status ที่มีเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงาน พลังชีวิต อัตราคลิความแรงคลิแบบนี้เป็นหลักครับโดยพวกคลิเนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจมากนะครับผม เวลาเราไปดูไกด์หลายๆครั้งเนี่ยเขาจะทำคลิกันสูงๆ เราอย่าเพิ่งไปสนใจครับ เน้นไปเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานกับพลังชีวิตไปก่อน โดยให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ อาร์ติแฟกต์ ส่วนของที่เป็นนาฬิกา เป็นพลังชีวิตหรือว่าฟื้นฟูพลังงานก็ได้ ส่วนของถ้วยเนี่ยก็จะเป็นพลังชีวิตหรือว่าโบนัสน้ำก็ได้ครับ และส่วนของหมวกเนี่ยก็เป็นพลังชีวิตหรือว่าจะใส่เป็นอัตราคลิก็ได้ครับสำหรับออฟลองเช่นเดียวกันนะครับผมออฟที่เราจะสุ่มขึ้นมาเนี่ยเบื้องต้นยังไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับ อะไรที่มันพอที่จะเป็นพลังชีวิต ฟื้นฟูพลังงานอัตราคลิความแรงคลิ ถ้ามันโผล่มาสักอันหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม หยิบมาใส่ได้เลย ตรงนี้มีอะไรใส่แบบนั้นครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่ค่ารวมแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ อาร์ติแฟกต์ ครบแล้วเนี่ย ให้ย้อนกลับมาด้านแรกนิดนึง ให้เราเนี่ยมีค่าฟื้นฟูพลังงาน ไปแตะๆแถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ โดยผมเนี่ยจะเชียร์เป็นถ้าเกิดว่าใครมีอาวุธประจำตัว หรือว่าใส่เป็น Prototype Ember เนี่ยเราสามารถทำต่ำลงมาได้นิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ แบบนี้ยังพอถูๆไถๆในช่วงเริ่มต้นเกมได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นตัวของอาวุธอย่าง Battle Pass ฟื้นฟูพลังงานเราอาจจะต้องดันขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะใครอยากเล่นสบายๆนะครับผมผมก็เชียร์นะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธไหนทำฟื้นฟูพลังงานแตะแตะร้อยสี่ up up เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนค่าอื่นๆยังไม่ต้องไปสนใจนะครับ มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นไปก่อนเล่นเท่านั้นไปก่อนครับสำหรับเซตของ Artifact ล่ะ เราควรใส่อะไรดี เบื้องต้นก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสอีกแล้วครับ มีอะไรใส่แบบนั้นไปก่อน โดยเราจะเน้นเรื่องของออฟหลักเนี่ยให้ตรงก่อนนะครับ ส่วนออฟเซตที่เป็น สอง ชิ้น สี่ ชิ้นเนี่ยเราก็พอแค่พอใส่ได้ครับ มีอะไรใส่แบบนั้น อย่างเช่นเราอาจจะ สอง ชิ้นก่อน สี่ ชิ้นยังไม่ต้องแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปเปลี่ยนเป็นเซตประจำตัวของเขา แล้วก็ต้องหา status สวยๆในช่วงท้ายเกมนะครับ ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมีอะไรใส่แบบนั้นไปก่อนนะครับ ถัดมาครับ หัวข้อที่ สี่ ที่ผู้เล่นใหม่ควรสนใจคือเรื่องของ level skill นะครับผม ตรงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยอัพเลเวลเรื่องของการชาร์จโจมตีหรือว่าโจมตีปกติที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยนำไปยาวๆได้เลยนะ สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เบื้องต้นอาจจะสักแบบ หกเจ็ด อะไรแบบนี้ไปก่อนนะ ส่วนสกิลธาตุกับสกิล ulti เดี๋ยวค่อยๆ อัพตามมาทีหลังครับ ถัดมาหัวข้อที่ห้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีมสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยยังไม่ต้องไปซีเรียสอีกแล้วว่าโอ้โหทีมเราจะต้อง full option ทุก combo อะไรแบบนี้ครับยังไม่ต้องเครียดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ธาตุของตัวละครที่แตกต่างกับ Neuvillette โดยจะใส่เป็น สองถึงสาม ธาตุแล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีกลุ่มดาวที่หนึ่งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครไม่มีกลุ่มดาวที่หนึ่งก็ใส่สามธาตุที่แตกต่างกันโดยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลือกจากสามธาตุที่เป็นตัวละครในกลุ่ม damage รองนะครับ damage รองก็คือสามารถวางอะไรไว้สักอย่างในสนามแล้วก็เกิด damage ธาตุนั้นๆอย่างต่อเนื่องครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครในกลุ่ม damage รองนะเพื่อนๆลองเลือกดูครับธาตุที่ไม่ใช่ธาตุน้ำผมยกตัวอย่างใส่เป็นเชียงหลิงเหยาเหยาแล้วก็เป่ยโตแบบนี้เป็นต้นครับหรืออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่นใส่เป็น Kazuha เหยาเหยาแล้วก็ฟริชแบบนี้เป็นต้นครับในส่วนของการทำปฏิกิริยาครบสามปฏิกิริยาเนี่ยให้เราดูจากตัวของสัญลักษณ์บนหัวของ Neuvillette นะครับเวลาทำแต่ละปฏิกิริยาเขาจะมีขึ้นนะแล้วเวลาครบสามปฏิกิริยาแล้วเนี่ยผ้าของ Neuvillette ในช่วงปลายๆของผ้าเขาจะเรืองแสงด้วยนะครับเราจะต้องทำปฏิกิริยาแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะเพื่อให้ Neuvillette ของเราแรงขึ้นครับ พอเราได้ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะเอาไปลงสนามกันแล้วครับกับหัวข้อที่หกของเราคือ gameplay สำหรับผู้เล่นใหม่ครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะเน้นไปเรื่องของการสำรวจโลกเปิด map อะไรต่างๆเนาะเพราะเรายังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่โดยเวลาเราเข้าสนามมาเจอศัตรูนะครับเราก็จะเปิดด้วยตัวของสกิล ulti แล้วก็สกิลธาตุวางหยดน้ำไปเต็มพื้นแล้วแล้วเราก็ชาร์จโจมตีครับหรือหากว่าเราไม่มีสกิล ulti เนี่ยเราก็กดแค่สกิลธาตุแล้วก็ชาร์จโจมตีแบบนั้นก็ได้พอเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมแบบเราใช้สกิลไม่ทันจังเลยอันนั้นน่ะก็จะเป็นกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องทำฟื้นฟูพลังงานเพื่อสกิล ulti หน่อยนะครับแรกๆเน้นเรื่องของการทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นๆใส่ใส่ monster ไปครับผมแป๊บเดียว monster ตายแล้วหรืออีกแบบหนึ่งนะครับกรณีที่เราเข้าสนามแล้วอยากจะแบบโอ้ประหยัดหยดน้ำสักหน่อยนะครับเราสามารถกดชาร์จโจมตีตั้งแต่ไกลๆเข้าไปได้เลยครับผมพอไปถึง monster เนี่ยก็พอดีกับการยิงน้ำออกไปได้เลยแล้วหลังจากนั้นค่อยสกิลธาตุแล้วก็ชาร์จโจมตีอย่างต่อเนื่องครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็วนเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เอ อาร์ ของเพื่อนๆจะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อนๆก็จะค่อยๆปรับตัวในเรื่องของการปรับอาวุธ อาร์ติแฟกต์ อัพเลเวลสกิลต่างๆครับทีมเอยอะไรเอยเพื่อนๆก็จะค่อยๆมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะก็ค่อยๆจัดค่อยๆบิวกันไปครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยผ่านการเล่นในระดับต้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงกลางเกมใครที่พอที่จะมีของมี อาร์ติแฟกต์ อะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะปั้นตัวละคร Neuvillette ให้เข้าที่เข้าทางเก่งขึ้นนะครับสำหรับระดับนี้จะถือว่าให้ทุกคนเนี่ยอัพเลเวลตัวละครอัพอาวุธตันตามมาระดับโลกเรียบร้อยแล้วในช่วงกลางเกมนี้เราจะไปโฟกัสเรื่องของการหา อาร์ติแฟกต์ แล้วก็การจัดทีมมากกว่าครับส่วนในฝั่งของเลเวลสกิลเนี่ยก็ควรที่จะตันได้แล้วนะครับลงมงได้เลยนะครับสำหรับการโจมตีปกติของตัวละครนี้อัพเลเวลเต็มได้เลยครับ เรากลับมาเรื่องของ อาร์ติแฟกต์ แล้วก็การบิวตัวละคร Neuvillette ในช่วงกลางเกมนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงนี้นะ คือเรามี อาร์ติแฟกต์ แหละ แต่ว่าออฟมันยังไม่สวยมากนัก แต่คำถามคือเราควรที่จะเน้นไปที่อะไรก่อนหลังดีนะ ซึ่งตอนนี้ อาร์ติแฟกต์ ของเราเราจะไม่ใส่แบบว่าถั่วๆมั่วๆไปแล้วนะ แต่เราจะเริ่มหาตัวของเซตที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเซตตัวของ Hunter นั่นเองเซตนี้ใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะได้เรื่องของการบวกการโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตี ส่วนการใส่ สี่ ชิ้นนะครับ เราจะได้อัตราคริทุกครั้งที่มีการเพิ่มลดเลือดครับ ซึ่งตัวละคร Neuvillette มีการเพิ่มลดเลือดเวลาชาร์จโจมตีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ซึ่งเราสามารถทำอัตราคริบวกจากตรงนี้ได้เลยทันทีประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ เวลาเราทำ status เนี่ยเราก็จะบวกตรงนี้ไป สามสิบหก ในอัตราคริได้เลยครับ และ อาร์ติแฟกต์ ของเราในช่วงนี้ก็ควรที่จะเริ่มเปลี่ยนผ่านมาเป็น ห้า ดาวทั้งหมดได้แล้วนะครับส่วนค่า status ใน อาร์ติแฟกต์ แต่ละชิ้น ส่วนของนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นพลังชีวิตนะครับ ส่วนของถ้วยยังเป็นพลังชีวิตหรือว่าโบนัสน้ำก็ได้ โดยส่วนของหมวกเนี่ยน่าจะเป็นความแรงคริกันซะส่วนใหญ่นะครับผม เพราะว่าอัตราคริเราได้จากตัวของ อาร์ติแฟกต์ มาแล้ว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้บวกลบกันแล้วนะครับ ขอให้เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ส่วนตัวผมเชียร์สำหรับใครที่ใส่ Hunter ทำตัวของอัตราคริเอาไว้ที่แถวๆ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้เราควรทำ status ไหนก่อนหลังล่ะช่วงนี้สำหรับ status นะครับ เบื้องต้นก็กลับมาที่ฟื้นฟูพลังงานอีกแล้วครับ โดยผมแนะนำให้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปจนถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นครับให้ทำค่าพลังชีวิตเนี่ยแตะแตะแถวแถว สามหมื่น กันไว้ครับ และส่วนของอัตราคริครับ ขอให้บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปอยู่แถวแถว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ครับ และค่าสุดท้ายที่เราจะทำคือความแรงครินะครับผม ซึ่งความแรงคริเนี่ยก็เริ่มต้นสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นในช่วงกลางๆเกมแบบนี้ทำความแรงคริประมาณสัก สอง เท่าของอัตราคริครับ สมมุติว่าเราทำตัวของอัตราคริรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เราก็ทำความแรงคริประมาณแถวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นให้เล่นประมาณนี้ก่อน คำเตือนตรงนี้เลยนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยจะทำย้อนกลับนะครับ ก็คือหมายความว่าเราไปให้ความสำคัญกับความแรงคริก่อน เพราะว่าเราไปดูแบบไกด์รีวิวอะไรต่างๆ โอ้โห ความแรงคริเขา สองร้อยแปดสิบ อะไรแบบนี้ เราก็อยากจะทำตามเขา แต่ค่าอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยคือผิดมากๆนะ เพราะว่าความแรงคริจะส่งผลก็ต่อเมื่อเรามีอัตราคริที่สูงพอนะครับ และความแรงคริเนี่ยจะแรงพอก็จะต้องมีพลังชีวิตพอสมควรก่อน และความแรงครินี้จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะต้องมีฟื้นฟูพลังงานที่สามารถวนสกิลได้ทันด้วย เพราะฉะนั้นเตือนตรงนี้เลย อย่าทำความแรงคริก่อน status อื่นนะครับ ให้ทำอันอื่นก่อน แล้วความแรงคริเนี่ยค่อยๆดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ ตามลำดับครับ ส่วนทีมในช่วงนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มมองหาเอาไว้ได้แล้วว่า Neuvillette ของเพื่อนๆจะเล่นในทีมประมาณไหนดี โดยทีมที่ผมเชียร์เนี่ยอาจจะหนักไปทางแบบทีมปฏิกิริยาเยอะๆครับ Hyper Bloom เอยชาร์จไฟฟ้างอกเงยแบบนี้ครับใส่ตัวละครไฟฟ้าใส่ตัวละครธาตุไม้แบบนี้ ฝั่งของทีมสำหรับผู้เล่นระดับกลางให้เริ่มมองหาเอาไว้ได้เลยครับว่าอนาคตของตัวละครนี้เราจะเล่นทีมประมาณไหน ส่วนวิธีการเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ชาร์จตีชาร์จตีช่วงนี้ damage ของเราก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นมาแล้วครับ และก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือผู้เล่นระดับปลาย ซึ่งจริงๆแล้วไกด์ของผู้เล่นระดับปลายเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปรีวิวต่างๆได้เลยนะครับณตอนนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับผู้เล่นระดับกลางเลยครับ ส่วนที่ต่างนะครับก็จะมีอยู่ส่วนเดียวก็คือการหา off status สวยๆของ อาร์ติแฟกต์ ของเราเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นไปสวยขึ้นไปเรื่อยๆครับ โดยเพื่อนๆสามารถทำสมมุติว่าใส่อาวุธประจำตัว อัตรา cri สัก สี่สิบห้า แบบนี้ แล้วก็ความแรง cri ก็กระเด้งเข้าไปเลยครับ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นครับ อันเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเราค่อยมาดันในช่วงท้ายๆเกม ค่าอื่นๆเราก็ยังคงเอาไว้แบบนั้นครับ ไกด์เต็มสำหรับผู้เล่นระดับปลายดูคลิปรีวิว Day วันได้เลยนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับผมสำหรับ Neuvillette ในเวอร์ชั่นผู้เล่นใหม่ครับ จริงๆก็เหมือนเป็นไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่ในตัวละครอื่นๆไปได้ด้วยนะ อย่างเรื่องความแรง cri สูงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนชอบทำกัน แล้วไม่ยอมทำอัตรา cri กันครับ คลิปนี้มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.